บางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนอาจจะยังไม่รู้ แล้วก็ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่า จะยังไม่รู้นะครับว่า สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีง่าย ๆนะครับ เกี่ยวกับฝากระติกน้ำนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราเอากระติกแบบเนี้ย ใส่น้ำหรือใส่น้ำแข็งเนี่ย เราก็จะชอบเปิดฝา <laughs> เปิดไม่ออก เปิดฝาแล้วก็ วางลงพื้นแบบนี้นะครับ อันที่จริงแล้ววางแบบนี้มันก็ได้ครับ แต่มันจะทำให้ฝาของเราสกปรกเวลาที่เรา ไปตามป่าตามทุ่งนาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้ฝาของเราสกปรก ที่จริงแล้วถ้าเราไม่อยากวางฝาไว้กับพื้น เราก็นี่เลยครับ ตรงหูหิ้วของกระติกน้ำเราเปิดออกมาปุ๊บ เห็นตรงนี้ไหมครับ มันจะมีร่องตรงนี้ เขาจะทำมาเพื่อให้รับกับตรงนี้พอดี เนี่ยครับร่องตรงเนี้ย นี่มันจะอยู่แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เลย บางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนอาจจะยังไม่รู้ แล้วก็ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่า จะยังไม่รู้นะครับว่าฝากระติกน้ำ เอาใส่ตรงนี้ได้ เพราะผมไปทำให้เพื่อนดูหลายคนมีแต่คนบอกว่า เพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยเห็นอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นกระติกแบบนี้นะครับ วิธีที่จะ ทำให้ฝา อยู่ที่ปากของกระติกก็คือเอาที่จับที่เปิดนี่นะครับ มาวางเกาะที่ตรงนี้ แบบนี้นะครับ วางแบบนี้ มันจะเลอะนะครับ เราก็เอามาวางไว้ที่ปากตรงนี้เขาทำที่เกาะไว้ให้พอดีแล้วนะครับ เอาละครับทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ